ของลอกอีกแล้ว ลุย หมายเดียวเลยหมายเดียวเลยหมายเดียวเลย หมายเดียวเลย หมายเดียวเลย หมายเดียวเลยช่อน กัดหมายเดียวอีกตัวนี้วิ่งออกเฉยเลย ลืมเอาขาตั้งกล้องอันนั้นมาอีกผม ไม่เป็นไร พันกันยับเลยคันนี้ นี่นิ้วหมูเด้งนิ้วหมูเด้ง โอ้โห พันกันยับเลยครับเนี่ย สาช่อน ของลอกใหม่ครับ ไซส์ สวยเลย นี่ กัดเป็น Hunter นิวหมูเด้งนะครับอันนี้ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่นิวหมูเด้งมินิครับ ปลาช่อนนะปลาช่อนของลอกไซส์สวยๆเลยครับ Hunter นิวหมูเด้งกับผมนะคุณสายยืดคนหลังคันนะครับฝากไว้ด้วยครับ Hunter นิวหมูเด้ง เจ้า